จากใจเลยนะคะ
นี่ โอ้หนีก็ดอกคน
พี่ ดูคนที่มาแต่ละคนนะคะ เมามากเลยอะค่ะ แล้วก็ไม่เป็นระเบียบอะไรเลย
ถ้าพี่เราจะถ่ายเดี๋ยวเราไม่มาต่อแถวอยู่หลังสุดเลยนะ
คือ ไม่เป็นระเบียบเลยจริง ๆ ค่ะพี่ คือแฟนคลับก็รออยู่คือ
นี่แหละ คนอีสานเขาเป็นอย่างนี้
ไม่คือไปมาหลายที่ พี่เลยพี่ นะคะคือประสานงานไม่เป็นระเบียบอะไรเลยค่ะ
เอา
ไม่เข้าใจ
ไม่เป็นไรครับ
แล้วจะมารัดคิวอย่างนี้คือ
ไม่ได้รักไม่ อันนี้ผมไม่ถ่ายอยู่แล้ว
ไม่คือหมายความว่าทีมงานคือจะมารัดคิวแบบนี้
เออ
ไม่เข้าใจอะค่ะ ไม่เห็นใจคนที่เขาตอบ
ไม่ ก็ถ่ายตามนี้
ค่ะแล้วเมื่อกี้ไม่เข้าใจเลย
อ๋อ
ว่า
อันนั้นผู้จัดการแบงค์
เมาตั้งแต่อะไรก็ไม่รู้
หนูโทรหาผู้จัดการแบงค์เนี่ยค่ะหลายสายมากเลยห้าหก
ผู้จัดการแบงค์คนเมื่อกี้ใช่ไหมคะก็เมาเหมือนกันนะคะ คือถ้าจะทำงานรบกวนว่า พี่ทีมงานเดียวกันหรือเปล่า
ไม่
ไม่เนาะไม่เนาะเพราะเห็นเมื่อกี้พี่ก็แบบอ้างตัวเองว่าเป็นอะไรแล้วจะมาถ่ายก่อน
เฮ้ยผมไม่ได้อาถ่ายผมถ่ายทำไม
ไม่เนาะ
ผมถ่ายในทีวี
กล้องหน้ารอไว้เลยกล้องหน้ารอไว้เลยนะกล้องหน้าไม่ตั้งเวลานะ
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมาดูที่กล้อง